สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้พอกับบ่าวสอนนะพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวสอนก็จะมาลกกาลำหน้าพี่น้องอยู่เมืองกรุงพี่น้องเนาะลำความสวยความงามพี่น้องลำ ปลูกเขาให้ใกล้พี่น้องเพื่อมันก็สิลดประมาณปริมาณน้อยนึงลดการใส่ใจพี่น้องเนาะแต่ก็ มันก็สิลดหลายบ่กับบ่หลายไปได้พี่น้องเพราะว่าเฮาอยากปลูกเพราะว่ามันเป็นความ มักของเฮาพี่น้องเนาะความมักของเฮาเฮาอยากปลูกทดสอบเบิ่งมันสิเป็นจังไดพี่น้องปลูกเฮาสิไปข้างห้องพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็ลกกะพี่น้องเบิ่งเฮาลกนี่ เฮาลกมาไหลเมื่อกี้นี่พี่น้องว่าเฮาทดสอบเบิ่งว่ามัน ดินมันติดหลายบ่พี่น้องมันก็ติดหลายพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาลำนิดๆหน่อยๆพี่น้องลำน้อยเดียวเฮาบ่ได้ลำหลายคือทงไห้ทงหน้าเขาลำเนาะนี่เฮาก็บ่ห้ามว่าสิเตะพี่น้องเนาะเฮาก็คือว่าลกหลังมาไปลำเลยพี่น้องนี่เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเฮาก็จะลก ตอนนั้นก็เป็นเวลาค่ำเลยพี่น้อง ถ้าว่าลำหน้าก็คือสิมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ในลำหน้า อาจสิได้เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำพี่น้องนี่ประมาณ6โมงพี่น้องแต่อยู่นี่6โมงบ่ทันได้มืดปานใด อยู่ลาวคือสิมืดเลยพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วเขาลำหน้าแล้วเบิดแต่แถวบ้านเฮากำลังมาลำ <laughs> ลำตอนไล่กะไหลพี่น้องบ่เกี่ยวว่ากับฤดูพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาลำเอาความสวยความงามพี่น้อง โอ้ดินก็ติดหลายพี่น้องเอ้ย ดินก็ติดหลายดิน เอาดินออกก่อนเพราะว่าเฮาสิเอาดินนี้ไปใส่ประโยชน์ต่อก็คือเอาไปลำต่อพี่น้องเอาไปใส่ถุงพี่น้องนี่ เฮาจะลำใส่ถุงพี่น้องนี่ ถุงพี่น้องนี่ เฮาก็จะลำใส่ถุงแบบนี้พี่น้อง เฮาจะหายดินใส่ถุงนะเฮาก็ลำประมาณ3กอหรือว่า4กอไปเนาะเฮาก็จะเลี่ยนได้มื้ออื่นถาเบิ่งพี่น้อง มื้ออื่นถาเบิ่งมันสิเป็นจังไดเนาะ ถ้าว่าเฮาได้ลำมื้ออื่นถ้าว่าเฮามีเวลาว่างแต่มื้อนี้คือสิบ่ได้ลำหรอกเพราะว่ามันค่ำเด้อ ลกก่อน ฝ่าลกมันค่ำแล้ว เฮาสิลกตัวบล็อกนี่พี่น้องกับบล็อกนั่นพี่น้องเพราะว่า มันออกเหลืองๆพี่น้องมันบ่ค่อยถูกน้ำปานใดเพราะว่ามันบล็อก เฮาจอพี่น้องเอ้ย ข่อยไปจอกันแหม บ่คิดว่ามันสิน้ำออกหลายปานนั้นไปจอแต่บัดนี้เพราะ กามันต้องการน้ำพี่น้องมันต้องการน้ำแซ่พี่น้องมันบ่สิขาดน้ำถ้าขาดน้ำนี่มันสิจ่อยพี่น้อง กุกสิน้อยๆเห็นบ่ ต้นเขามันสิได้น้อยถ้ามันขาดน้ำพี่น้อง อุ้ย ดินเหนียวคักพี่น้องตัวนี้สิรกง่ายพี่น้องนี่ เขียววงผู้พี่น้องเขียวเป็นเขียวเด้อให้สิรกเบิ่งเด้อ โอ้ยบอก <laughs> ดินพี่น้อง เป็นต้นใหญ่พี่น้องนี่มันเซน้ำให้บ่นี่เขาเซน้ำนี่ ต้นใหญ่ งามงามงามอยู่ โอ้ย โลกะย่ามแรกนะพี่น้องเนาะ แต่คืออยู่บ้านโลกะย่ามแรกนี่มีกบมีเขียดห้องนะพี่น้องอันนี้อยู่กรุงเทพ บ่มีพี่น้อง กบเขียด มีแต่อยู่ตลาดเนาะที่เขาขาย ลามอีกประมาณ3 เดือนก็กลัวเขาก็ได้ เมล็ดพันธุ์พี่น้องอะไรเขาพี่น้องเขาพี่น้องงามเขาจะปลูกคางห้องพี่น้อง เอาปงไว้คางห้อง เพื่อว่า เอะห้องครับพี่น้องเอะห้องครับ เพราะมันจะงามพี่น้อง เพราะว่าไอ้ดุมบ่ได้ดอกหนูมันร้ายอยู่กรุงเทพ หนูมันแหงมักเขานี่ เขาเปลือกเขาป้าให้ไก่กินไม่ยังเบิด มันมีกินต้องข่อยเบิดเด้อ ตอนสอบมาเบื่อแต่กาก ผมมีแนวมามัดเนาะ เอาปลามานี่ก่อนปรุงมานี่ก่อนพี่น้อง เจ็บเอวนั่งลุกนั่งลุกก่อน เห็นบ่ ทายกับไก่ เป็นเห็นเนาะเห็นเขางามเนาะ ปลูกง่ายๆพี่น้อง นี่โอ้ โอ้ส่วนนี้บ่มีดินพี่น้อง คือสีรกแบบตัวสีว่าจำโอ้เฮารกเป็นนะเห็นบ่นี่ ตรงรกแบบนี้ว่า นี่ โอ้งามงามอี นี่เฮารกเป็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้ดิเฮารกดึงขึ้นเบิดแห้ง ดินไม่ได้ขึ้นหลายเฮาต้องรกค่อยๆ
ลูกแกไปนะคะ
นี่รกแกไปนั่งไปหน่อย นี่ นิดเดียวเนาะ เอา โอ้เสียงกาหลังพี่น้องขึ้นหอนบานมาพี่น้องฟังดีๆเด้อ ฟังดีนะพี่น้องเด้อ โอ้ดังพุดพุดพี่น้องคือก็อยู่บ้านฮะโดด พี่น้องเฮาโลกาอยู่บ้านมันสีหลังพุดพุดพี่น้อง โอ้ คือควายกินหญ้าพี่น้องเนาะ ล่างไปเลยเด้อควายมันกินหญ้า ป๊าดพี่น้องงามคัก เฮ้ยเขาครับพี่น้อง ความสุขด่วนๆพี่น้องเนาะ โมต้องมีอีกทั้งหลายอย่างพี่น้อง ถึงมีเงินน้อยเดียวก็มีความสุขพี่น้องความสุขบ่ได้ขึ้นกับเงินกับคำพี่น้องเนาะ มันขึ้นอยู่ที่ใจเฮาสิเฮ็ดไหลพี่น้องเนาะ ขนาดก็มีเงินเป็นพันล้านยังมีความสุขพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ม่วนพี่น้องมีความสุขพี่น้อง บ่ต้องคิดอีสังมากมายพี่น้องหากินเช้าค่ำเนาะยามหน้าเฮ็ดหน้า ยามปลูกก็ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ยามกินก็กิน ยามนอนก็นอน นี่ งามโคตรงามเลยพี่น้อง อุ้ยมีตอกว่ามัดเด้พี่น้องเนาะคืออยู่บ้านเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ถ้ามีจักตอกพี่น้องเนาะจักตอกไม้ไผ่พี่น้องมามัดแล้วก็แซ่น้ำไว้พี่น้องคือภาพเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเห็นหน้าพี่น้องเนาะ เขาก็จะมีตอกมามัดแล้วแซ่ไว้พี่น้องแซ่ไว้มื้ออื่นเช้าเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเขามาลำต่อเด้ถ้าอยู่บ้านเท่านั้นพี่น้อง ถ้าอยู่นี่จักก็สิลำยามไร บางทีข่อยเฮ็ดงาน ข่อยก็มีโอทีข่อยก็บ่ได้เด้อ อาจจะได้ลำมื้อต่อไป นี่ อุ้ยกะงามๆเฮาสุดท้ายมาเป็นจังซี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งตัวนี้พี่น้องตัวนี้เฮาบ่อยากลกเลยพี่น้องเขาไม่ไก่พี่น้องนี่ เฮาบ่อยากจะลกเลยพี่น้องมันงามพี่น้องเบิ่ง อู้ดสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนได้ผลเขา โอ้ยคุณ พี่น้องเอ้ยเบิ่งกก เฮาจะถอนพี่น้องเบิ่ง ต้นโอ้ยต้นงามคักงามแน่พี่น้องเนาะ เด็บให้เบิดพี่น้องสิได้มัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่า นี่ เขาเฮาพี่น้อง หลายๆเติบได้นี่พี่น้อง นี่ เอามารวมกันก่อน วิถีชีวิตอยู่เมืองกรุงพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ขี้คร้านก็สามารถเฮ็ดไร่พี่น้อง เฮ็ดต้องเฮ็ดขึ้นจากใจพี่น้องเนาะใจมักต้องเฮ็ดไร่พี่น้องใจบ่มักเฮ็ดบ่ไร่พี่น้องของแนวสิ นี่ พี่น้องเขาเฮาอ่ะถ่ายดีๆพี่น้องอ่ะ ให้พี่น้องพ่อแม่เพิ่นเบิ่งเนาะเขานี่ งามคักพี่น้อง เนาะ เฮากะลุกแล้วพี่น้องไล่ตานึงเลยพี่น้อง ไล่ตานึงเลยเนาะเฮาลุกไล่ตานึงแล้ว เอาไปนี่ก่อนเฮาก็จะมาลุกอีก ตานึงพี่น้อง ตาหนึ่งเนาะ อุ้ยตานี่อาจจะลุกง่ายเด้อ เพราะว่า ดินก็สิบ่ค่อยติดพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาจังโมงนะ
เดือนลงบ่ได้
อาจสิ6 โมงกว่าๆแล้ว ไม่พี่น้องเนาะ ลกง่ายพี่น้องลั่นพุดพุดพุดเด้อโอ้ย สะอ่อนเด้ คืออยู่บ้านพี่น้องเนาะอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องนกกาย่ำแรงพี่น้องเอ้ย ขี้ต้มข้าวตากันไม่ได้เตะ ยืนไกลๆกันนะพี่น้อง คนคนกับแกงเนาะแกงไงแกงน้องพี่น้อง ปีนหลากไปใส่แล้วก็เตะเข้าไปพี่น้อง ต่ำตาแล้วก็ผ้าอะไรกันทงให้ทงหน้าพี่น้องแล้วเกลือขี้ต้มพี่น้องคือเห็นว่าพี่น้องข้ายังหน่อยถ้าผู้ใดเคยเห็นหน้าพี่น้องเนาะ นี่ เขาฮะเนาะ นี่ อุ้ย นกง่ายใช่เนาะ ว้าว แต่ก่อนพี่น้องเราจะฟังเด้อ เขาซื้อเขามาเขามาเฮ็ดเขาปลูกว่าสีล่ำว่าสีวานเนี่ยมันเกิดบ่เกิดพี่น้องใช้เวลาเป็น ครึ่งเดือนพี่น้องก็เฮ็ดบ่ไหลเขาจึงดมความคิดพี่น้องดมความคิดว่าเขาสิมาปลูกเขาเพราะว่า มันเฮ็ดเท่าใดเฮ็ดบ่ไหลพี่น้องเพราะมันเป็นเขาเก่าครับพี่น้อง เฮาแซ่3มื้อ3คืนมันก็ยังบ่ขึ้นอยู่มัน บัดนี้เฮาพอซื้อเขาไก่นะพี่น้องบอลหนึงพี่น้อง เฮาใบให้ไก่ฝนมันฟ้าเข้ามามันถือ จะได้ว่าคืนที่2มาว่าแตกนอเต็มอยู่ในเขาเฮาที่ว่าเฮาให้ไก่นะพี่น้องก็ได้คิดว่าเอามาวานเบิ่งที่บ่คิดว่ามันสิเกิดไรปานนี้ รู้ถ่ายว่าเกิดสนัดเพราะว่าตอนนั้นเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องบ่ทันเฮ็ดคลิปพี่น้องถ้าว่าเฮ็ดคลิปตอนนั้นเฮาถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ ว่าให้พี่น้องเห็นน่ะเนาะ
ไปแล้วเหือเข้ามา
เลือกเข้ามาแล้วพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องเลือกเข้ามาแล้ว พี่น้องเมื่อกี้พี่น้องเนาะเฮือกเข้ามาพี่น้องเฮือกเขาเจ้าเขาขับมาพี่น้องพานเป็นริมคอกพี่น้องเนาะเขาก็เลยมาปิดไปก่อนว่าเสียงมันดังแห้งพี่น้องเฮืออยู่นี่มันดังแห้งพี่น้อง ลังอู้แถบหูจะแตกเลยพี่น้องเขาก็ได้ปิดพี่น้องเนาะเขาก็ได้ถอนถาพี่น้องเนาะเขาก็ได้เดวแล้วพี่น้องเช็ดสินเลยพี่น้องเนาะ เช็ดสินเลยพี่น้องเบิ้งนี่ งามคักพี่น้องนี่ตัวนี้งาม ประทับใจสุด ตัวนี้พี่น้อง มันงามมัน โหดงามเลยพี่น้องมัน เดี๋ยวจะได้มันโขดงามพี่น้องเนาะวันนี้หลังจากที่เราลกแล้วพี่น้อง เขาก็จะมาตัดใบพี่น้องเนาะ ตัดใบพี่น้องเพราะว่าเขาก็ตัดใบแล้วเขาไปแช่น้ำแล้วอันนั้นมื้ออื่นเขาสิลำ เนาะเผื่อว่าเขาจะสิลำยังไงเขาก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่า อาจถ้ามีเวลาเขาก็จะลำให้เบิ่งพี่น้องถ้าบ่มีเวลาเขาก็ บ่ได้เห็นคลิปพี่น้องเนาะ ตัดใบพี่น้องนี่ใบพี่น้องเขาต้องตัดพี่น้องถ้าบ่ตัดมันสิ บ่งามพี่น้องเนาะ มันตัดแล้วเขาเกิดขึ้นพี่น้อง เขาก็จะเอาใบนี้ไปให้ไก่กินใส่ประโยชน์อีกใส่ประโยชน์หนึงเนาะเป็นการที่ว่าบ่ถิ่มตัดประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่ ไรเลยพี่น้องคือกับอยู่บ้านเด้อเด้อพี่น้องเด้อเด้อคือกับอยู่บ้านเด้อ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  มาว่าทอง นี่ฮะเอาวางไว้ก่อนเนาะ ไอ้ไข่คืออยู่บ้านพี่น้อง อยู่บ้านเท่ากับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แขกว่าเพิ่นมีตรงไห้ตรงหน้าอยู่ดีครับมีตรงไห้ตรงหน้าเนาะ เย้ โคตรสวยเลยพี่น้องโคตรไหลเลยพี่น้อง ผ่านก่อน ก็จะพักการ ตัด ออกพี่น้อง ตัดใบออก ถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ถ้าว่าคลิปนี้ดีๆเนาะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเนาะ ให้บ่าวสอนให้เราเนาะ นี่ แผ่นแผ่นแผ่น งามพี่น้อง งามคักงามคัก บางเที่ยงพี่น้องเขาไปตกเบ็ดพี่น้อง บ่ได้ไปตกเบ็ดทางไรดอกนี่ทางคอกนี่ดอก นี่ไก่สวนฮักให้นะพี่น้องเอ้ย เขาก็ตกเบ็ดเนาะ ถ้าผู้ใดเขาผู้ท่านได้เขาเบิ่งเขาอยู่เบิ่งพี่น้องเด้อเขาเบิ่งให้ข่อยแน่ เพื่อข่อยเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อไป นี่ ถ้าก็ต้องฝ่าไว้ใส่เวลาพี่น้องเพราะว่ามันค่ำเด้อถ้าจะเอาไก่เข้าไปนอนอีก ไก่เขายังบ่ทันได้นอน ไอ้เนาะไอ้เนาะ ไอ้เนาะ ไอ้เนาะ จะเอาไก่นอนนะฮะ เสร็จสิ้นพี่น้องเนาะตัวนี้พี่น้องอุ้ยอู้ปวดขา ตัวนี้เขาสีท้อนยำลังพี่น้องท้อนยำลังเนาะเพราะว่า เขาเก็บไปเบิ่งก่อนพี่น้องเพราะอากาศมันทันได้บังพี่น้องมันงามอยู่พี่น้อง บังนะบ่จ๊ะวะ
ยัง
ยังไงเนาะ
อืม
ยังทันได้บังเนาะอ่ะเพิ่นว่าเพราะว่าเขากับบ่ได้เฮ็ดหน้าหลายปีก็เริ่มเนี่ยเพิ่นมือกลองเพิ่นเบิ่งเป็นพี่น้องเพิ่นจัก ไล่เลยพี่น้อง เอาวางนี่ก่อน นี่ นี่
แช่น้ำไว้
เส้นน้ำไว้เนาะ
อืม
เส้นน้ำไว้พี่น้องมันเป็นการที่ว่าบ่ให้ตาย
มันจั่งบ่เหี่ยว
ปลูกง่ายพี่น้องเขาปลูกง่ายๆพี่น้องที่ว่าอยู่บ้านพี่น้องมันปลูกผู้เฒ่ามันปลูกกันเพราะว่าผู้เฒ่าหรอกคอยกับปลูกเป็น ทางเมื่ออยู่บ้านเนาะ เก็บไปไว้เอาไว้ที่นี่ก่อน มันก็เปื้อนแต่สิพี่น้องธรรมดาอยู่บ้านให้เปื้อนก็นี่อยู่บ้านนี่ยีดินเต็มนาเลยอยู่บ้านนี่พยายามถอนกะถอนเขาไปแล้วเนาะ ไป ไปพี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันนะแช่น้ำก็ได้พี่น้อง
อืม
มาพี่น้องเฮาแช่น้ำก็พี่น้อง เฮ้ย แช่น้ำไว้พี่น้องเนาะ ไว้ที่ว่าเฮาจะลำต่อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่สะดวกพี่น้องมันค่ำพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว เอาวางไว้เนี่ยเนาะ
อืม
เอาบ่
อืม
คืออยู่บ้านนี่พี่น้องเฮาไปว่างไว้น้ำน้องพี่น้องบ่น้องกับคางหน้าเขาเองอะเพราะว่าหน้ามันมีน้ำพี่น้องเนาะหน้าบ้านเฮา อันนี้เฮาก็ต้องเปล่งน้ำใส่เด้ เพราะมันคนละแบบกันพี่น้องเพราะว่าเฮารับหน้าอยู่เมืองกรุง เฮ็ดหน้าอยู่เมืองกรุงที่มีแต่ตึกมีคอนโด เฮาก็ลำไหล นี่ คิดดีๆก่อนมันสิตาย อีโตนมันเพียงเนาะเพื่อมันสิหาย ไหลบ่ซ้ำนี่
อืม
ฮะ
อืม
ไหลแล้วเนาะ
พอแล้ว
นิดนึง
น้ำเขาแช่น้อยเดียวเขาเลยเสียดาย
เป็นการเช็ดสิ้นนะพี่น้อง คิดหนำก่อน แซ่ไว้ถารับมืออื่นพี่น้อง แซ่ไว้นี่ ถารับมืออื่นพี่น้องเอ้าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปค้างไก่กับพี่น้องค่ำเดี๋ยวค้างไก่แล้วเฮ็ดกินเฮ็ดยาอาบน้ำแล้วก็นอนพี่น้องมื้ออื่นเฮ็ดงานต่อ ตื่นแต่5 โมงพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็ มีมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเฮามีเวลาพี่น้องมีเวลามาเบิ่งสวนครัวเฮาเดี๋ยววันนี้เฮาสิถ่ายเบิ่งอีกสวนครัวเฮา ว่าผักที่เฮาปลูกมามันเกิดแล้วหรือบ่หรือว่ามันเป็นจังไดพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ไล่ส่ำนี้พี่น้องเขา ดกส่ำนี้พอมื้อนี้ป้าใบมื้อหน้าจะสิลำใหม่ ตัวนี้เป็นบอลตัวนี้เป็น มือพิเศษให้สิดกให้พี่น้องเบิ่งกะเบิ่งต่อไปพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายพบกันโอกาสหน้า ขอบใจหลายพี่น้องเด้อ